สวัสดีครับ เห็นไหมครับ ต้นอะไรครับ ต้นองุ่นนะครับผม วันนี้ผมมาเที่ยวสวนองุ่น เอ๊ะ ไร่องุ่น อ่า คานาอัน อุตรดิตถ์นะครับ ผมไม่รู้ก็ทำไว้กี่ปีแล้วนะครับผม แต่ว่าค่อนข้างจะใหญ่กว้างนะครับผม มีทั้งองุ่น อ่า แล้วก็ลูกหม่อนนะครับ ไอ้พวกมัมเบอรี่ฮะ แต่ส่วนที่ผม สวนองุ่นที่ผมมาดูตรงนี้ อ่า กำลังเริ่มแตก อ่า มี มี มีแตกลูกมาเล็กๆนะครับ คือแตก คือเริ่มมีผลแล้วฮะ เล็กๆนะครับ เป็นช่อดอกมา บางอันก็เป็นเริ่มเป็นลูกแล้วครับ ดูครับ ดูไปเรื่อยครับ ดูบรรยากาศ รู้สึกว่าตรงนี้เขาจะเก็บไปแล้วนะฮะ เพราะว่าจะมีพวงเก่านะฮะ นี่ที่แห้ง นี่คือแห้งแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูสวนที่ เออ ไปดู ไปดูซุ้มที่กำลังมีลูกเล็กๆนะฮะ อ่ะ นี่ครับ กำลังออกลูก ลูกกำลังติด กำลังติดลูกนะฮะ ดูช่อนี้ฮะ ดูครับ ช่อนี้ ติดลูกเยอะแยะเลยครับ ช่อนี้ ซุ้มนี้คือกำลังเริ่มติดลูกนะ เยอะมากเลยครับ เพียบเลย นี่
นี้ออกเป็นพวงเลย
อืม เห็นไหม เห็นเป็นพวงไหมนี่ อันนี้เป็น เป็น เป็น เริ่ม อันเนี้ย เขาเริ่ม ไปดูที่เขาออกเป็นพวงกันดีกว่า นี่ <laughs> ตรงนี้ตามป้ายนะครับ ดูนี่เป็นพวงเยอะแยะเลย ห้ามชิมห้ามเด็ด แต่นั่งถ่ายรูปได้ ตรงนี้เขาเอาไว้ให้ลูกค้ามาดู ถ่ายรูป นี่เป็นพวงสวยงามเลย เต็มเลย ดูได้ ห้ามเด็ด เต็มเลย นี่เขาก็มีกำลังเริ่มเก็บกันเหมือนกันฮะ เยอะแยะเลย โน่นตรงนู้นห้ามชิม ไอ้นู้นไม่ห้ามชิม ตรงนู้นชิมได้ โอเคครับ พามาเที่ยวสวนองุ่น เอ้ย พามาเที่ยวไร่องุ่นทา คานาอัน อุตรดิตถ์ครับผม โอเคนะครับ สวัสดีครับ